Hey you nuklengton มื้อนี้จะพามากินยำทะเลรวมนรกเดือดเดือดสำใดเบิ่งเอาหมักเพชรนี่ว่าแม่นใส่มาให้จนเบิดกุฏิพุ่นที่เบาะทุกคนเอ้ยโพดโพดอก
เดือด กับ
หรือว่าเจ้าของห้านเป็นหุ้นส่วนกับส่วนหมักเพชรกับบ่จ้ายำทะเลว่าใหญ่ว่าเดือดแล้วแม่นบ่มาเบิ่งมีกะทิกับข้าวปุ้นสองถ้วยนี้ทั้งใหญ่ทั้งแน่นทุกคนเอ้ยขนาดว่าแอดมาตอนจะหมดละได้นี่นะก็ยังได้หลายอยู่คือเก่าทีมงาน nuklengton ภูมิใจเสนอห้านข้าวปุ้นมีกะทิครัวแม่เวียง เป็นอีกหนึ่งห้านดังใน TikTok ที่กระแสกำลังมาแหงโคตรโคตรทั้งลูกค้าที่มากินหน้าห้านและลูกค้าที่สั่งกลับบ้าน บอกเลยว่าคิวโคตรยาว ปกติเปิดห้านเก้าโมงเช้าหาห้าโมงแลงแต่ว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งนี่ข้าวปุ้นมีกะทิหมดละเด้อมาซาบ่ได้กินนะจ๊ะถ้าถามว่าเป็นอย่างลูกค้าคือมาหลายขนาดนี้แอดก็ขอตอบตามตรงเลยว่าย้อนความมันความเข้มข้นความแซ่บนี่แหละคือสิ่งที่เฮ็ดให้ลูกค้าติดใจได้กินแล้วก็ต้องกลับมากินอีกนอกจากข้าวปุ้นและมีกะทิข้นๆแล้วตอนนี้เพิ่นก็ขายตำและยำพร้อมด้วยทอดลูกชิ้นนำเด้อเรื่องน้ำแจ่วนี่บ่ต้องห่วงว่าจะบ่แซ่บเพราะว่าเป็นเจ้าของเดียวกันกับลูกชิ้นยืนกินไอ้แบงค์และเมนูเด็ดสำหรับมื้อนี้ก็ต้องยกให้เมนูนี้เลยยำทะเลรวมโคตรนรกเดือดขอบอกไว้เลยนะว่าบ่เผ็ดเจ้าของห้านบ่ขายเมื่อเป็นแบบนี้ nuklengton ก็ว้าวุ่นเลยสิจ๊ะเพราะว่ากินเผ็ดบ่เก่งจ้าคนเป็นการรีวิวที่โคตรสู้ชีวิตสุดๆแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่ายำทะเลรวมมื้อนี้แซ่บคักอีหลีรสชาตินี่มาครบเลยทั้งเผ็ดเค็มนัวส้มหวานอุ้ยคักสุดเอาเป็นว่าพากันไปเลี่ยมลองความเดือดเบิ่งเด้อห้านข้าวปุ้นมีกะทิครัวแม่เวียงคนส่วนหลายจะฮู้จักกันว่าอยู่บ้านโศกประหลวงห้อมสิบเอ็ดเส้นทางที่ลงมาจากค้อยคูเวียงจะไปหาวัดโศกประหลวงจะเห็นป้ายห้านตั้งอยู่เบื้องขวามือห้านเปิดจันทร์หาเสาร์เก้าโมงเช้าหาห้าโมงแลง
เป็น รส